กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการเราแล้วนะครับผมในช่วงนี้มีแรงบันดาลใจจากอาชีพต่างๆของภาคการเกษตรมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับและนี่คือช่วงประตูสู่อาชีพบอกเลยว่าอาชีพในวันนี้สุดยอดมากๆจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
ปัจจุบัน ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการใช้สารเคมีทางการเกษตร ทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบทั้งต่อสุขภาพของผู้บริโภค สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศอย่างต่อเนื่อง กรมวิชาการเกษตร ตระหนักถึงปัญหานี้จึงมุ่งวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการใช้จุลินทรีย์ มาสร้างเป็นชีวภัณฑ์ เพื่อควบคุมศัตรูพืช และปุ๋ยชีวภาพ เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชให้แข็งแรง จุลินทรีย์เหล่านี้คือทางเลือกที่ปลอดภัย ยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน ลดสารพิษตกค้าง และก้าวสู่ระบบเกษตรปลอดภัยอย่างแท้จริง
โดยปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันเกิดขึ้นมากมายเนาะการใช้ปุ๋ยชีวภาพเหล่านี้เป็นการที่นำจุลินทรีย์เนี่ยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาปรับปรุงให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีอย่างวัตถุประสงค์หลักของการนำมาใช้ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพอันที่สองก็เพิ่มปรับปรุงดินให้มีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นจุลินทรีย์ต่างๆที่มีคุณสมบัติในการละลายปุ๋ยหินฟอสเฟตในดินให้สามารถนำมาใช้ได้อันที่สามก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถป้องกันกำจัดศัตรูพืชทั้งแมลงและโรคพืชได้เป็นการลดการใช้สารเคมีเมื่อเอาทั้งสามส่วนที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมาเป็นข้อที่สี่ก็คือการเพิ่มผลผลิตของประเทศไทยเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรของประเทศมันถึงเป็นโมเดลที่เราพยายามค้นหาแล้ว set up ขึ้นมาเพื่อช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ลดการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชพร้อมกับมีเทคโนโลยีอื่นๆในเรื่องของการใช้หัวพันธุ์ที่ปลอดโรคการฆ่าเชื้อในดินก่อนปลูกแล้วก็ใช้ชีวพันธุ์เข้าไปช่วยเนี่ยเราพบว่าสามารถป้องกันกำจัดโรคนี้ได้เกษตรกรเองแล้วก็ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอะประเทศเราเป็นประเทศผู้ส่งออกผลิตผลต่างๆที่เราส่งไปมันต้องไม่มีสารเคมีตกค้างการใช้สารชีวพันธุ์เหล่านี้มันช่วยลดการปนเปื้อนจากสารเคมีเหล่านี้ได้นะคะมันก็จะยั่งยืนขึ้นและเกษตรกรก็ไม่มีอันตรายสิ่งแวดล้อมก็ดีในตัวของกรมวิชาการเกษตรเองอะก็จะมีขบวนการในการที่จะขยายผลหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่กลุ่มเกษตรกรนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะไปขยายผลทดสอบจนมั่นใจแล้วว่ามีประสิทธิภาพมีศักยภาพจริงเมื่อได้เสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายทอดให้หน่วยงานภายในของเราเมื่อรับรู้เข้าใจในการใช้ก็ขยายผลสู่กลุ่มเกษตรกรที่กรมวิชาการเกษตรดูแล
จากการวิจัยในห้องทดลอง สู่การปรับใช้จริงในแปลงเกษตร ของคุณวราพงษ์พรหมศรี เกษตรกรผู้เปลี่ยนสวนผักหลังบ้าน เป็นธุรกิจสมุนไพรเงินแสน
ตอนแรกเลยนะครับในการปลูกกระชายนะครับปัญหาของกระชายก็คือเป็นในเรื่องของโรคเน่านะครับหรือว่าโรคเหี่ยวที่เกษตรกรเนี่ยประสบปัญหามากที่สุดเพราะว่าถ้ามีเชื้อโรคแล้วหรือว่าการเป็นโรคแล้วเนี่ยนะครับในจำนวนกระชายที่เราปลูกนะครับก็อาจจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับเพราะว่าเชื้อโรคนั้นจะเข้าทำลายทั้งหมดแปลงเลยในเรื่องของเชื้อโรคแก้ด้วยวิธีแบบบ้านๆธรรมดาของเรานะครับก็ไม่สามารถแก้ได้จนได้ความรู้นะครับจากทางสวพนะครับก็แนะนำในเรื่องของการใช้เชื้อแบคทีเรียแล้วก็เก็บตัวอย่างของโรคเน่ากระชายเนี่ยนะครับไปตรวจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรพอรู้แล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็ได้ผลิตเชื้อนะครับบาซิลัสซับทิลิสนะครับหรือว่าเชื้อ บี เอส นะครับมาให้ทำการใช้ฉีดพ่นเพื่อป้องกันแล้วก็ยับยั้งโรคพอหันมาใช้ บี เอส ปีแรกเราเก็บเก็บผลผลิตได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีที่สองเนี่ยเราขึ้นมาถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะมีผลผลิตเพิ่มในทุกๆปีนะครับอันนี้คือการใช้เชื้อ บี เอส แต่สำหรับ พี จี พี อาร์ วัน พี จี พี อาร์ เนี่ยอันนี้เป็นแบคทีเรียที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มรากจากกระชายที่ในหนึ่งกอเนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ รากถ้าเราใช้ พี จี พี อาร์ วัน ไปปุ๊บเนี่ยจาก ยี่สิบ รากก็จะขึ้นเป็น สามสิบ รากถึง สี่สิบ รากก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับการใช้สารชีวพันธุ์บาซิลัสการป้องกันโรคเน่านะครับแล้วก็ พี จี พี อาร์ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนหนึ่งเราไม่ต้องไปซื้อสารเคมีมาใช้โดยที่ว่าปีแรกๆเราหลงทางเราไปซื้อเคมีภัณฑ์มาใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วยับยั้งโรคไม่ได้พอเราหันกลับมาใช้เชื้อ บี เอส เราสามารถยับยั้งโรคได้เราก็ประหยัดต้นทุนตรงนี้ไป พี จี พี อาร์ วัน นะครับก็สามารถช่วยในเรื่องของการเพิ่มรากทำให้กระชายมีน้ำหนักผลผลิตที่ดีเราก็ลดต้นทุนแล้วนะครับแล้วมีผลผลิตที่มากขึ้นก็ได้เงินมากขึ้นด้วยครับ
ในโลกของจุลินทรีย์มีทั้งโทษและประโยชน์ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของนักวิจัยกรมวิชาการเกษตร เราสามารถคัดเลือกจุลินทรีย์ที่ดี มาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ จุลินทรีย์เหล่านี้ช่วยลดการใช้สารเคมี ทำให้สินค้าเกษตรปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีพลัง พลังพิทักษ์โลก และช่วยสร้างเกษตรกรรมไทยให้ยั่งยืน